ที่ได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่ดู และหลวงปู่ทวด วันนี้มาเย็นไปนิดนึงนะคะ ตรง ที่เขาขายวัตถุมงคล ที่มีอัฐิของหลวงปู่ปิดไปแล้ว นี่ค่ะ แต่ว่าเราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ที่ มีหลวงปู่ เป็นกุฏิเก่าดั้งเดิมของหลวงปู่ดู ตามไปดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นกุฏิเก่าแก่ ที่หลวงปู่ดูท่าน ไว้รับญาติโยม